สวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีเด็กๆอนุบาลหนึ่ง สอง สามครับเด็กๆครับดูอะไรนี่ กระดึบกระดึบไป <laughs> กระดึบกระดึบมาดูไหมครูกำลังมีความสุขมากเลย อยากทำเป็นไหมล่ะอยากทำเป็นละสิเด็กครับผู้ปกครองครับ วันนี้เราจะใช้กระดาษนะครับมาเรียนรู้ หลายๆเรื่องในตัวหนอนตัวเดียวนะครับในตัวหนอนตัวเดียวนะครับในตัวหนอนตัวเดียวนี้นะครับเราจะทำหนอนเราเล่นแข่งขันกันเด็กๆใช้ครับเด็กๆครับใช้กระดาษที่มัน มีความแข็งสักนิดนึงแต่ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้อยู่นะครับนี่ครูใช้กระดาษ เอ สี่ ทำนะครับได้อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันแล้วว่าจะทำยังไงครับผู้ปกครองครับผมมีทริคมาฝากครับ เราสอนเด็กนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดในคลิปอีกครั้งหนึ่งในขณะที่เราทำงานกับเด็กนะครับอย่างน้อยๆวันนี้ตัวหนอนตัวนี้เราได้เรียนเรื่อง รูปร่างรูปทรงคณิตศาสตร์นั่นเองครับการใช้ไม้บรรทัดวัด การใช้ไม้บรรทัดวัดกว้างคูณยาวหรือว่ากว้างยาว แค่พูดแค่นั้นก็พอแล้วครับกว้างด้านนี้ด้านกว้างด้านนี้ด้านยาวนะครับเราก็สอนเรื่องนี้ได้นะครับสอนเรื่องอะไรอีกครับสอนเรื่องการตัดกระดาษได้สอนเรื่องการแบ่งครึ่งกระดาษนะครับสอนเรื่องการแบ่งครึ่งกระดาษให้ผู้ปกครองนะครับเวลาทำกับลูกให้บอกไปด้วยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วสิ่งที่มัน สิ่งที่มันมันกำลังเกิดขึ้นอ่ะมันคืออะไรนะครับอันนี้การแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งมาแบบนี้เขาเรียกแบ่งครึ่ง นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเรียนเรื่องการตัดกระดาษนะครับ การตัดกระดาษสมาธิ หลังจากนั้นพอได้เป็นตัวแบบนี้ เราก็จะมาเล่าให้เด็กฟังอีกว่าทำไมมันถึงตั้งโค้งได้อย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะมันมีรอยพับนะครับเพราะมันมีรอยพับนะครับเพราะมันมีรอยพับแล้วก็ความแข็งของกระดาษมันก็จะทำให้โค้งนะครับนี่คืออีกเรื่องหนึ่งตามจบด้วยศิลปะครับศิลปะนั่นเองนะครับคลิปนี้นี่สเต็มล้วนๆเลยครับสเต็มล้วนๆเลยที่เขาเรียกว่าการเรียนรู้แบบสเต็มนะครับนี่คือถ้าผู้ปกครองอธิบายนะครับ ไปเป็นเรื่องๆนะครับในขณะที่ทำงานเด็กจะได้ความรู้มากเลยนะครับเด็กจะได้ความรู้มากเลยนะครับศิลปะเสร็จแล้วจะแต่งแบบไหนก็ได้ตามใจ นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ได้ตอนเราเล่นผู้ปกครองครับตอนเราเล่นนะครับเด็กจะรู้ว่าต้องควบคุมลมขนาดไหนจังหวะของปลายลมตรงนี้จะให้ไปโดนตรงส่วนไหนมันถึงจะกระดึบกระดึบดูนะครับ นำไปสู่การเล่านิทานได้ด้วยครับ <laughs> ครบจบกระบวนความครับทุกมิติเลยนะครับสำหรับตัวหนอนตัวเดียวใครได้ดูคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากครับอย่าลืมทำมาให้ครูดูนะครับเด็กๆครับมีคลิปดูต่อจากนี้ครับเอาละครับเด็กๆครับมาเริ่มทำกันเลย นะครับนี่คือหนอนนะครับนี่คือหนอนเดี๋ยวเด็กๆครับ นะครับผู้ปกครองครับใครที่กำลังดูอยู่นะครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เรื่องนี้สอนเด็กๆได้หลายเรื่องนะครับไม่ใช่แค่ทำตัวหนอนแล้วนั่งเป่ากันอย่างเดียวนะครับนั่งเป่ากันอย่างเดียวแต่ว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องของหนึ่งครับรูปร่างรูปทรงครับ นะครับผู้ปกครองครับตัดกระดาษให้เด็กประมาณสัก กี่นิ้วดีล่ะหก เจ็ดนิ้วอ้าว ตัดเลยครับใช้กรรไกรอ่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้การใช้กรรไกรนะครับตัดให้เป็นเส้นตรงปึ๊บ นะครับอย่างว่านะครับกระดาษ เอ สี่ ก็ได้แต่อย่าให้มันยาวมากนะครับแต่ยาวไม่เป็นไรเราตัดข้อแบบนี้ออกได้นะครับเราตัดข้อแบบนี้ออกได้แต่วันนี้ผมเลือกใช้กระดาษ สีน้ำตาลนะครับที่มันแข็งกว่า เอ สี่ นิดนึงแต่ไม่แข็งที่สุดนะครับแต่ไม่แข็งมากให้มันได้รูปทรงประมาณนี้นะครับให้มันได้รูปทรงประมาณนี้เสร็จแล้วความกว้างเรามาสอนเรื่องรูปร่างรูปทรงเด็กได้เห็นไหมครับ อ่ามาสอนเรื่องตัวเลขเกี่ยวกับการใช้ไม้บรรทัดก็ประมาณเกือบเกือบสองนิ้วนะครับ นะครับเรื่องแบบนี้เราสอนเด็กได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับในขณะที่เราทำกิจกรรมเนี่ยมันสามารถ บูรณาการไปได้นะครับ เรื่องของถ้าเป็นคณิตศาสตร์ก็นี่ครับ นะครับกว้างยาวนะครับใช้ตัวเลขมาประกบมาสอนเขานะครับนี่คือถ้าจะสอนเป็นคณิตศาสตร์ต่อไปเราจะสอนเรื่องสมาธิแล้วครับเราจะสอนเรื่องสมาธิอ้าววิธีทำ นะครับ พับครึ่ง ปึ๊บพับครึ่งนะครับให้ได้ครึ่งอย่างนี้ พับครึ่งแล้วกางออกมาครับแล้วก็พับครึ่งของแต่ละด้าน ช้าๆนะครับพับครึ่งของแต่ละด้าน แล้วก็พับไปอีกหนึ่งครึ่งของแต่ละด้านครับให้เข้าตรงกลางนะครับอันนี้ก็เช่นกัน นะครับผู้ปกครองครับลองดูครับ ใช้คำว่าแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งให้เด็กๆฟังแล้วก็สอนเขาเรื่องการแบ่งครึ่งเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นใช้กรรไกรแล้วครับคราวนี้ ตัด แต่งให้มันเป็นทรงโค้งนะครับเด็กจะได้เกิดจินตนาการว่าอ้าวทำไมตัดครั้งเดียวถึงเป็นอย่างนี้ทั้งตัวเลยนะครับอ้าวเสร็จแล้วนะครับกูหยิบไปก่อน นะครับกรรไกรแล้วก็สีเหล่านี้ กางออกมา ว้าวเราก็จะได้ ตัวหนอนหนึ่งตัว นะครับตัวหนอนหนึ่งตัว เอาละครับโค้งๆเราก็มาสามารถจัดทรงได้ จัดทรงได้ดึกดึกกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบมามีหลอดไว้เป่าเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูตอนเล่นนะครับเดี๋ยวดูตอนเล่นนะครับ เอาละครับเสร็จแล้วเราก็ชวนเด็กๆมาใส่ความคิดสร้างสรรค์ครับ ทำจินตนาการ ใส่ ตา นะครับใส่ลวดลายได้ครับ ใส่ลวดลายได้เลยนะครับ ของผมนี่ผมใช้แบบง่ายๆนะครับให้เข้าใจง่ายๆเด็กๆชอบครับเด็กๆชอบครับผมเคยทำกิจกรรมนี้ในห้องเรียนนะครับนะครับ อ่านี่ เห็นไหมครับเราก็ได้ตัวหนอนหนึ่งมาหนึ่งตัว เราก็ได้ตัวหนอนขึ้นมาหนึ่งตัวเห็นไหมครับ โอเคครับนี่ ชวนเด็กๆแล้วเราก็จะไปเล่าเรื่องกับเด็กๆครับเอาละครับได้แล้วตัวหนอนหนึ่งตัว ตัวหนอนหนึ่งตัวปุ๊บเอาละ เห็นไหมครับ ดูดูนี่ดิอ่า เสร็จแล้วเวลาเล่นเล่นแบบนี้ครับเราจัดทรงให้ดีใช้หลอดนะครับ เป่าครับ เออ <laughs> เด็กๆครับเป็นไงครับเป่าแข่งขันกันก็ได้เล่านิทานก็ได้นะครับ <laughs> วันนี้เป็นไงครับเราได้ตัวหนอนหนึ่งตัวให้เด็กๆอนุบาลเล่นกันนะครับทำไม่ยากนะครับกิจกรรมนี้ผมบอกแล้วว่าเราได้ตั้งแต่เรื่องการใช้ตัวเลขการใช้ไม้บรรทัดรูปร่างรูปทรงนะครับแล้วก็ถ้ามากไปกว่านั้นทางด้านวิศวกรรมก็คือ เด็กจะสงสัยไหมครับว่าทำไมมันโค้งได้ทำไมมันเด็กทำไม หนอนถึงโค้งแบบนี้ได้ก็เพราะความแข็งของตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเราสอนอย่างนี้ไปได้ด้วยเลยนะครับเป็นการทำกิจกรรมแบบสเต็มนั่นเองนะครับก็คือมีทั้งเทคโนโลยีนะครับ ศิลปะนะครับวิศวกรรมนะครับแล้วก็คณิตศาสตร์นะครับอยู่ในงานตัวหนอนตัวเดียวเอาละครับลองไปทำดูครับเด็กๆครับ